อ่ะพี่น้ำค่ะนานแค่ไหนแล้วครับไม่ได้มาออกงานอีเวนต์อะไรแบบ
จ้ะ นานมาก
เออ
<laughs> นานมากก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันกี่ปีเหมือนกันนะต้องถามพี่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 ๆสื่อมวลชนมากกว่าว่าจะเออได้เจอนานๆจะได้เจอสักทีเนาะไม่ค่อยได้เจอเนาะ
อืม การการที่กลับมาออกใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไหม
ก็จริงๆก็ไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเป็นอีกในอีกในรูปแบบหนึ่งเพื่อเมื่อก่อนเนี่ยคือเราจะในรูปแบบของนักแสดง
อืม
แต่ในตอนนี้เป็นในฐานะของอาชีพอาชีพทางเรื่องของการเกษตร
อืม
ซึ่งเราเองก็ได้กลับไปสัมผัสกับชีวิตที่เราได้ลงมือทำเอง ได้ได้ลองผิดลองถูกเองก็สนุกไปอีกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอาชีพเกษตรมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ผมรักผมชอบอยู่แล้วแต่ไอเรื่องอาชีพนักแสดงก็ยังคงเป็นอาชีพที่รักชอบแต่ว่าด้วยโอกาสที่จะมาได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนหรือได้มีโอกาสได้ทำงานอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะน้อยลงณปัจจุบันนี้
จริงจริงๆเรารับไหมหรือว่าเรา
อืม
ไม่ค่อยรับ
ยัง ยังคงรับอยู่ปกติครับ
อืม
ยังคงรับอยู่ปกติก็จริงๆแล้วก็ ในระหว่างที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันก็ยังคงรับงานแสดงอยู่ถ่ายเสร็จไปแล้วสองเรื่องแต่ยังไม่ on air
อืม
ก็ได้มีแบบว่าไปเล่นซีรีส์กับพี่ๆบ้างพี่เขตอะไรเงี้ยก็เรียกไปบ้างอะไรเงี้ยหรือว่ามีงานจริงๆแล้วก็ยังคงมีงานเป็นพิธีกรในรูปแบบของพิธีกรไปตามต่างจังหวัดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแนวทางของการเกษตรอะไรพวกเนี้ยก็ยังคงมีอยู่ครับ
ที่พี่น้ำบอกเหมันตะวันรอนกับพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน
อืม
อันนี้รอออน
กำลังรอรอ on air ครับใช่ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็สายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคงอยู่ในช่วง ขั้นตอนขั้นตอนการตัดต่อแล้วแล้วแต่ว่าช่องเขาจะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมลงตรงไหนซะมากกว่า
ไม่แน่ใจว่าปีหน้าไหมหรือปีนี้ไหม
น่าจะปีนี้แหละครับจริงๆถ่ายเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับทั้งสองเรื่องเลยอือฮึ
พี่น้ำรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เราขึ้นแท่นแบบพรีเซนเตอร์เครื่องจักรการเกษตรมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย การเกษตรคือต้องมาที่เรา
ก็ดีก็ดีใจนะครับที่ที่แบรนด์ทางเรื่องการเกษตรเขานึกถึงเรา แล้วก็สิ่งที่เราทำเราได้ลงมือทำจริงๆอะเนาะทำให้ทุกอย่างมันเห็นภาพก็คงจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่จะติดตาม บางครั้งอาจจะอยากได้ข้อมูลหรือว่าคนจะสัมผัสเราในเรื่องของความบันเทิง แต่ณตอนนี้มันเป็นเรื่องของความการให้ความรู้จากเกษตรกรที่ลงมือทำจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยินดีที่จะแชร์ความรู้ต่างๆ เพราะว่านอกจากในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าตัวแทนของเกษตรกรแล้วเนี่ยผมเองก็จริงๆก็ มีฟาร์มอยู่ ถ้าใครสามารถเดินทางผ่านไปที่จังหวัดนครนายกก็สามารถที่จะไปปรึกษาให้ความรู้หรือว่าเจอกันทักทงทักทายถ่ายลงถ่ายรูปนั่งพูดคุยกันได้ ซึ่งยินดียินดีครับเพราะปกติแล้วคือเรามอบความสุขเนาะทางด้านของความบันเทิงผ่านงานแสดงแต่ณตอนนี้เกษตรมันก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งวิธีการมอบความสุขได้เช่นกัน คนทำเกษตรก็อยากให้ทุกคนนั้นทำเกษตรอย่างมีความสุขแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ด้วยเช่นกัน
ก็เหมือนมีคนบอกว่ากำลังขยายอาณาจักรอันนี้แปลว่า ซื้อที่ดินเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม
เอ่อทำไปเรื่อยๆครับนะตอนนี้จริงๆแล้วที่ผมอยู่เนี่ยก็คือมีพื้นที่อยู่พอสมควรแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ ในฟาร์มเราให้เกิดประโยชน์แบบว่าเต็มพื้นที่ นะตอนนี้ก็เริ่มจาก เมื่อก่อนเป็นฟาร์มไก่ชนแต่ตอนนี้พอเมื่อห้าหกปีที่แล้วเลี้ยงควาย ก็ได้ขยายมาเป็นที่ปล่อยให้ควายเข้ามาแทะเล็มแล้วก็ในพื้นที่ที่เหลือก็ปลูกเป็นนาหญ้า ได้ใช้พื้นที่ในฟาร์มได้เต็มที่คือไม่ได้ขยายอาณาจักรหรอกแต่ใช้แต่ใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยได้เป็นได้เป็นประโยชน์อย่างเต็มพื้นที่ซะมากกว่า
อย่างอย่างอาณาจักรไก่ของเราเขาบอกว่าเจ็ดสิบล้านเลย
อาณาจักรไก่เหรอครับจริงๆมันก็อยู่เท่านั้นแหละครับแต่ว่าบางทีมีการแข่งขันเนาะไก่เวลาไก่ชนเวลาที่จะสร้างมูลค่าได้ต้องมีการนำเขาไปแข่งขัน
อืม
ซึ่งบางทีมันก็มีเงินรางวัลในการที่เราไปแข่งขันเนี่ย
อืม
ซึ่ง อาจจะแล้วแต่ตั้งแต่หลักพันยันหลักหลายๆล้านซึ่งมันก็ มีสนามที่รองรับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
นั่นแหละครับเพื่อสร้างมูลค่าให้สำหรับตัวไก่ชนแล้วก็สายพันธุ์
อืม
ตัวไก่เราในฟาร์มเรานี่แพงสุดเท่าไหร่พี่น้ำคะ
ที่แพงๆขายกินไปหมดแล้วครับ ขายกินไปหมดแล้ว
เหรอ ช่วงโควิดเหรอหรือว่า
จริงๆช่วงโควิดช่วงโควิดเองก็มีถ้าเรื่องอาชีพ ฟาร์มไก่นะก็ยังมีคนที่ให้ความสนใจอยู่เพราะว่าบางคน
อืม
ช่วงโควิด ทำงานไม่ได้กลับไปอยู่บ้านหรือบางคนออกจากงาน
อืม
เขาก็มาหาสายพันธุ์ไก่ชนที่มีสายพันธุ์ดีเนี่ยไปเพาะตามต่างจังหวัดหรือว่าซื้อไปให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อสร้างเป็นรายได้เสริม ก็ช่วงโควิดจะถามว่ากระทบไหม กระทบครับอาชีพนักแสดงกระทบเพราะว่ามันการเป็นการรวมตัวกันไม่ได้สนามชนไก่ไม่สามารถชนได้พอนักกีฬาไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้หลังจากนี้เป็นช่วงการขยายพันธุ์แล้ว
อืม
ก็มีคนที่มาสนใจอยากได้สายพันธุ์ของเราเอาไปเพาะเลี้ยงตามบ้านตามต่างจังหวัดเพื่อสร้างรายได้ได้เช่นกัน
รู้สึกยังไงบ้างคนยกให้เราเป็นแบบเศรษฐี
อืม
จากแบบความไก่อะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสิบล้าน
พออยู่ได้ครับพออยู่ได้จริงๆพออยู่ได้จริงๆก็ควบคู่กันไปจริงๆผมไม่ได้หาแค่ทางเรื่องเกษตรอย่างเดียวก็คงยังหาหลายทาง
อืม
ยังคงมีรายได้ในเรื่องของการแสดงมีรายได้ทางเรื่องอื่นๆหลายๆทางจริงๆแล้วก็ยังคงมีหน้าที่รับผิดชอบอีกหลายอย่างลูกๆก็คงยังยังเล็กแล้วก็ยังต้องเรียนอีกหลายปีก็วางแผนไว้จริงๆแล้ว ไว้เพื่อสำหรับลูกๆและอนาคตลูกซะมากกว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ทำควบคู่กันไปสามารถที่จะอยู่ได้ในพื้นที่ต่างจังหวัดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะ cover ในเรื่องของการเกษตรเนี่ย เลี้ยงตัวเองได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคงยังต้องหาเพื่ออนาคตไว้ด้วยเช่นกันใครจะรู้ว่าในอนาคตอาจจะเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรก็แล้วแต่ต่างๆมาแต่เพื่อเป็นความเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เหล่านั้นมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าพี่น้ำมีแผนอยากจะขยายหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มไหม
ใจจริงก็ก็เนี่ยทำได้เต็มพื้นที่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆพอได้สัมผัสของเรื่องของ การเพาะปลูก
อื
ก็มีสนใจบ้างเพราะว่าบางบางบางโอกาสได้ไปถ่ายรายการในเป็น Young Smart Young Smart Farmer ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไปในหน้าที่ของการเกษตร ก็อยากจะลองไปเรื่องของการเพาะปลูกผลไม้หรือพืชสวนพืชไร่อะไรอย่างนี้บ้างแต่จริงๆแล้วพอสุดท้ายถ้าเกษตรกรถ้าอยากจะจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนและสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆมันต้องมีการ การดูแลในพื้นที่ของเราลดต้นทุนแล้วก็มีการแปรรูปต่างๆที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองซึ่งก็ค่อยๆค่อยๆดูไปแล้วค่อยหาว่าอะไรที่เราอยากได้อยากทำจริงๆมากกว่า
พี่น้ำมันมี คนจะเห็นพี่น้ำเซอร์เซอร์ใช่ไหมแต่มันก็มีคลิปล่าสุดที่พี่น้ำก็สามารถสวิชกลับไปเป็นแบบสมัย
อือฮึ
Dutchy Boy ได้เลย อ่ะที่เป็นพรีเซนเตอร์อีกงานหนึ่งอะไรเงี้ยแสดงว่า
อ๋ออ๋อ
look เรามันได้ <laughs> ทุกแบบใช่ไหมพี่น้ำโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ย
มา มันไปได้ไปเรื่อยๆครับไปไปเรื่อยๆครับมันก็มีบ้างในบางช่วงบางเวลาให้บางครั้งคนได้นึกถึงภาพเก่าๆกันบ้างอะไรก็
ไปได้หมดนะ อ่ะเซอร์ก็ได้หรือกลับมาร่างทองก็ได้
ใส่บางร่างครับบางบางร่างก็เป็นร่างเงาะครับ <laughs> บางร่างก็เป็นร่างทอง
เออ
แต่นั่นแปลว่าก็ยังต้องดูแลตัวเองให้ดีไงพี่น้ำทำยังไงคะขอเคล็ดลับนิดนึง
เคล็ดลับเออ
ก็ balance ตัวเองครับมันก็ต้อง balance ตัวเองว่าคนเราจริงๆแล้วใช้ชีวิตไปด้วยสนุกสนานไปด้วยแต่ว่าจริงๆแล้ว อย่างหนึ่งสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ก็คือเรื่องสุขภาพเพราะเราเองยังคงมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งครอบครัวที่ต้องดูแลหรือดูแลตัวเองเพื่อที่จะทำงาน มอบความสุขให้กับคนอื่นแล้วก็เป็นที่พึ่งให้สำหรับน้องๆที่ทำงานอยู่กับเราด้วยก็คงจะต้องปล่อยปละละเลยไม่ได้ครับปล่อยปละละเลยไม่ได้
นิดนึงการกินอะไรยังไงพี่น้ำออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆครับอาหารการกินก็ก็มีที่จะต้องดูแลเรื่องของที่มีประโยชน์เข้าร่างกายเราอาจจะมีทั้ง ทำให้ร่างพังแต่บางอย่างเราก็ต้องมีอะไรที่มันกู้กู้ร่างเรามามาด้วยเลยให้มัน balance กันไปนั่นแหละฮะ
ในในวัยสี่สิบอย่างแก้วที่มันถือมันลดน้อยลงไหมครับพี่น้ำ
ครับ เปลี่ยน ถ้าเรามันลดน้อยลงไหมหมายถึงปริมาณน้ำในนั้นใช่ไหม
หมายถึงว่าเรากินต่อวีคหรือต่ออะไร
คนบอกเห็นถือแก้วตลอด
ก็
อย่างเงี้ย
เลย
ยังคงมีมีบ้างแต่ว่าบางอย่างในในในแก้วของเราเนี่ยใครจะรู้บางครั้งเราอาจจะเป็นชาชงเกี่ยวกับสมุนไพร
เออ เออ
สำหรับในการที่ดูแลสุขภาพก็ได้ซึ่งจริงๆมันสามารถจิบจิบไปตลอดทั้งวันได้
อืม
บางบางคนเห็นถือทั้งวันในบางทีข้างในมันอาจจะไม่ใช่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับ
สมุนไพรนะ
มีสมุนไพรอยู่ในนั้นด้วย
แก้แก้ข่าวตรงนี้เลย
ครับ
อย่างอย่างจริงๆวีคหนึ่งเราดื่มทุกวันไหมพี่น้ำไม่ฟิก
ผมไม่ fix มันครับไม่ fix แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนเราดูแลสุขภาพตัวเองในทุกๆวันได้มันก็จะดี
อืม
จริงๆที่บอกในแก้วเนี่ยเหมือนที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดเวลา
อืม
อาจจะเป็นชาเพื่อสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเราด้วย
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่แบบคนเขาเข้าใจผิดว่าเหมือนแบบคิดไปต่างๆนานาว่าเราดื่ม
อ๋อแต่ตอน มันก็มีหลากหลายครับแต่คือบางครั้งไปงานสังสรรค์พรรคพวกมันก็ต้องมีมีบ้างแน่นอนแต่ก็คือในแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยเราจะมีคนขับรถเราไม่ได้ขับเองหรือไม่งั้นก็วางแผนสำหรับการที่เราไม่ต้องเดินทางกลับมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วบางทีไปผมไปกันทั้งครอบครัว ลูกไปด้วยภรรยาไปด้วยอะไรเงี้ยก็เราวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ก็คือยืนยันว่าดื่มแค่ตามตามกาลเทศะตามสัง
ตามตามกาลเทศะแล้วงานหนึ่งนั้นมากกว่าหรือมีพรรคพวกมาเที่ยวหาอะไรอย่างเงี้ยแค่ตอนนั้นรับแขก
เออ
แต่ก็พยายามถ้าถ้าแขกมาหาก็จะมีสถานที่เพื่อรองรับ ให้แขก ที่เดินทางมาหาเราเนาะบางทีเขามาหาเราด้วยความคิดถึงมาแลกเปลี่ยนมาเจอกัน
อืม
ก็มีพื้นที่ให้สำหรับนอนพักผ่อนหรือเตรียมโรงแรมเตรียมที่พักให้ไว้สำหรับพักพวกพี่น้องมาเพื่อความปลอดภัยในการที่เขาจะต้องเดินทางระหว่างหลังจากที่เราเจอกันแล้ว
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีนะเพราะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วย
ขอขอถามอีกเรื่องหนึ่งพี่น้ำเรื่องเพจ Facebook ปลอมเออ
ครับ
เราโดนแล้วมันได้รับผลกระทบยังไงบ้างนะตอนนี้มันจัดการได้หมดหรือยัง
ก็ มันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะเนาะ
อืม
แต่ก็หลังจากนี้พอเราไปทำทุกขั้นตอนที่มันมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ติ๊กธงติ๊กติ๊กฟ้าของเรานะเพราะเป็นของเราเราก็กด
ติ๊กถูกอ่าติ๊กฝา
report อันนั้นแล้วอันนั้นเขาก็เลยหายไปเลย
อืม
ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ทำอะเนาะมันก็เหมือน ไม่ได้วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแต่ในเมื่อเรายืนยันยืนยันตัวเองเราเรียบร้อยแล้วว่าอันนี้เพจ
อืม
Facebook นี้ของเราเป็นของจริงอีกอันนึงไม่ใช่ของเรานะ
อืม อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ก่อความเข้าใจผิดเพราะว่า เอ่อถ้าเอาเอารูปไปลงเพื่อสนับสนุนเหมือนโปรโมทช่วยเรามันก็ยังโอเค
อ่าช่วยกระจายข่าว
ช่วยอ่าถ้ากระจายออกไปอันนี้อันนี้ขอบคุณมาก
เออ
ขอบคุณมากแต่บางบางบางคนเนี่ยเอาไปแล้วเหมือน
โปรโมท
เอารูปของเราเอาข้อความเราไปหรือไป เอ่อสร้างสถานการณ์อื่นที่ให้คนเข้าไปดูเยอะๆแล้วก็สุดท้ายแล้วดึงให้คนไปเล่นการพนันหรือทำเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยอันเนี้ยมันจะก่อความเข้าใจผิด ซึ่งไม่อยากให้
อืม
แฟนๆหรือคนที่ติดตามเราอ่ะเขาไปไปอยู่ในในจุดนั้น
อืม
ก็ก็เลยต้องทำให้มันถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ของเราเองก็แค่ยืนยันว่าตัวตนของเรามัน เป็นเพจจริงก็เท่านั้นเอง
นอกนอกจากเขาปิดไปแล้วเรามีตามตัวแจ้งตำรวจหรืออะไรยังไงไหม
ไม่ก็ก็คงไม่ไม่ได้ตามนะแต่คือก็แค่พยายามให้แต่ละคนที่เคยติดตามเราตลอดแล้วรู้ว่าของเราคือเพจจริงเนี่ยช่วยกันกัน report แล้วกัน
อืม
แค่นั้นเอง
สุดท้ายให้พี่น้ำฝากหน่อยว่าเพจจริงต้องดูยังไงคนจะได้แบบไม่หลงผิดเข้าไปเออติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย
เพจ เพจจริงตอนนี้นะครับคนคนติดตามอยู่ประมาณล้านล้านล้านหกครับแต่เพจเพจปลอมหลายๆเพจปลอมกำลังตามมาติดๆเหมือนกันนะครับหลักหลายแสนอยู่เหมือนกัน
หลายแสน เออ บางทียอด engage เขาก็แซงเราก็มีนะพี่น้ำ
ก็นั่นน่ะสิกำลังจะว่าจะจ้างให้เขาคอยมากระตุ้นในเพจจริงซะหน่อย
เออ
แต่ก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรสามารถติดตามได้ทุกช่องทางแต่ยังไงก็แล้วแต่เสพสื่อกันอย่างมีสติดูแล้วกันว่าในนั้นเนี่ยมีอะไรแฝงอยู่ขอให้ทุกคนเสพสื่ออย่างมีสติแค่นั้นแหละครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ